สืบเนื่องมาจากประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้กับประเด็นและสถานการณ์ทางการเมืองที่ร้อนแรง โดยเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เสด็จไปในการพระราชทานพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ณ พระบรมมหาราชวัง ซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้เฝ้ารอคอย เพื่อที่จะได้ชื่นชมพระบารมีของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และหลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐอาร์เจนตินา ประจำประเทศไทย เฝ้ากราบบังคมทูลลา เนื่องในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ และนอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่ประชาชนชาวไทยได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในวันนี้ก็คือ การพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลวรณแสงสนิท ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาล เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าถวายเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โดยสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือ เมื่อในเฟซบุ๊กของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้มีการพูดถึง เมื่อสักครู่ผมดูข่าวในราชสำนัก แล้วมีข่าวหนึ่งชวนให้สงสัย ข่าวว่าผู้บริหารสลากกินแบ่งรัฐบาล เข้าเฝ้าเพื่อถวายเงินให้ใช้ได้ตามอัธยาศัย แก่วชิราลงกรณ์และคุณนุ้ย ผมสงสัยว่าขนาดเงินของชาวบ้านก็ยังจะเอาด้วยหรอ ข่าวไม่ได้บอกว่าเงินจำนวนเท่าใด แต่สงสัยไม่ใช่บาท2บาท และเรื่องนี้เองก็ได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้เข้ามาแสดงความคิด เห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ สมัยทักษิณเอาเงินหวยบนดินมาเป็นทุนการศึกษาเด็ก แต่กลับหาว่าเขาผิด คือเอกชนจะจ่ายไม่มีใครว่า แต่นี่หน่วยงานของรัฐเอาผลกำไร ซึ่งควรจะนำกลับมาพัฒนาประเทศ เอามาทำแบบนี้ คือสลิ่มจะว่ายังไง สมัยทักษิณทำหวยบนดิน เอาเงินเป็นทุนการศึกษาสร้างกองทุน ยุคนี้เอามาบริจาคให้เศรษฐีซะงั้น คือปีปีหนึ่งได้จากงบประมาณรัฐไปก็มากโขอยู่แล้ว อย่าพูดว่าเอาไปจ่ายพนักงาน ถ้าจัดการจริงๆพนักงานไม่ต้องมากขนาดนั้นก็ได้ งบประมาณของมามีหรอ ออกเป็นตัวเลขกลมๆหน้าเดียวไม่มีรายละเอียด แถมได้มากกว่า กระทรวงดิจิทัลที่ยุคนี้ควรจะเป็นกระทรวงที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอนาคต ซึ่งนอกจากไม่ทำ ยังแปลงร่างกระทรวงเป็นกระทรวงล่าแม่มดอีก ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนชาวไทยในวันนี้นั้น ช่างดุเดือดและเผ็ดร้อนมาก และสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ที่ร้อนแรงและวุ่นวายอยู่ในขณะนี้ ยิ่งทำให้ประชาชนชาวไทย กล้าที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้น และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นอย่างต่อเนื่องที่ได้ทำให้ผู้ก่อตั้งสถาบันทิศทางไทย นายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมโดยเขาได้ออกมากล่าวรำลึกถึงเหตุการณ์ สวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 และคำพูดที่พีคที่สุดของเขาในวันนี้ก็คือเขาได้กล่าวย้ำเตือนคนไทยรักพ่อก็ต้องรักลูกด้วย เพราะลูกของท่านก็เดินตามรอยท่าน เวลาครองราชย์อาจจะต่างกันจึงไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้แต่สิ่งที่ประจักษ์ชัดเจนก็คือความกตัญญูทศพิธราชธรรมและเลือดขัตติยะ เลือดขัตติยกษัตริย์นั้นเข้มข้นกว่าคนธรรมดา เพราะฉะนั้นเราอาจจะชอบหรือไม่ชอบบางพระองค์แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าลูกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทุกพระองค์ล้วนทุ่มเททำงานให้กับคนไทยไปตามแนวทางที่ตัวเองถนัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อครั้นยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระบรมโอรสาธิราชผู้คนก็จับจ้องมองไปที่พระองค์ท่าน ว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนพระภรรยาเจ้าเดี๋ยวก็เปลี่ยนพระภรรยาเจ้าซึ่งแน่นอนในแง่มนุษย์ปุถุชนในแง่รายละเอียดของจิตใจไม่มีใครสามารถที่จะรู้และลึกซึ้งเข้าใจเท่ากับตัวของพระองค์เองและก็เหมือนกับคนอื่นๆที่เมื่อจำเป็นจะต้องมีเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือจำเป็นต้องตัดสินใจทุกคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเองและนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวและนอกจากนี้พระองค์ท่านยังพระราชทานที่ดินในส่วนอื่นๆอีกหลายที่ที่ไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวซึ่งมีแต่คำโจมตีคำกล่าวหาพระองค์ท่านปิดทองหลังพระส่วนราชการที่รับมาแล้วแทนที่จะขยายต่อเนื่องกลับไม่ทำรับมาแล้วก็เงียบไป ถึงแม้จะมีเด็กรุ่นใหม่ถูกปลุกปั่นด้วยข้อมูลที่บิดเบือนแต่ท้ายที่สุดความจริงก็ต้องปรากฏและนี่ก็คือคำกล่าวบางช่วงบางตอนของนายสนธิญาณและสืบเนื่องมาจากเรื่องราวทั้งหมดนี้เองเรื่องนี้จึงได้กลายเป็นประเด็นที่ได้ทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้กันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ นอกจากวันที่ 13 ตุลาคมยังเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญแล้วนั้นโดยในวันนี้วันที่ 14 ตุลาคมก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญในครั้งอดีตประวัติศาสตร์ชาติไทยนักศึกษาการต่อสู้และบทเรียน 47 ปีที่ไม่เคยเปลี่ยน โดยในวันนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 48 ของเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 การลุกขึ้นสู้ของขบวนการนักศึกษาและประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลทหาร กับความจริงอีกด้านที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายได้มีการกล่าวขานถึงมากที่สุดซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์แห่งพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ในหลวงภูมิพลทรงเปิดวังให้การช่วยเหลือแก่ขบวนนักศึกษาและทรงทำหน้าที่เป็นคนกลางในการยุติความขัดแย้งระหว่างขบวนการนักศึกษากับเผด็จการในเวลานั้นซึ่งเรื่องนี้ก็ยังได้เป็นหัวข้อที่ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ ซึ่งยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันอย่างแน่ชัด ถึงแม้นักวิจารณ์ราชวงศ์จะได้มีหลักฐานต่างๆที่เชื่อมโยง แต่เรื่องนี้ก็ไม่สามารถที่จะลดทอนความรักความศรัทธาที่ประชาชนชาวไทยมีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ จนทำให้เรื่องนี้ได้กลายมาเป็นเรื่องราวที่ได้เชื่อมโยงและเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญทางการเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ แต่สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ในวันนี้นั้นได้เปลี่ยนแปลงไปมากกับคำกล่าวที่ว่ารักพ่อก็ต้องรักลูกด้วยจึงได้กลายมาเป็นประเด็นในวันนี้ โดยอาจารย์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ อะไรคือตรรกะรักพ่อเราต้องรักลูกด้วย การจะรักใครชอบใครมันคือเรื่องปัจเจกบุคคล ยิ่งถ้าเราพูดในบริบทของสถาบันกษัตริย์ จนป่านนี้ยังไม่รู้อีกเหรือว่าบารมีเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดส่งต่อกันไม่ได้ มันต้องหามาด้วยตัวเอง หยิบยืมไม่ได้ แม้แต่ลอกเลียนแบบก็ไม่ได้วชิราลงกรณ์ไม่มีอะไรเหมือนพ่อสักอย่าง แม้แต่การสร้างอำนาจนำก็ใช้วิธีที่แตกต่างกันไป ดังนั้นในการเรียกร้องให้รักพ่อแล้วต้องรักลูก นี่มันช่างน่าสมเพช เพราะรู้ว่าลูกไม่สามารถทำให้คนรักได้ด้วยตัวเอง ที่สำคัญกว่า และสิ่งที่สำคัญ คนที่เกลียดพ่ออยู่แล้ว จะยิ่งทำให้เกลียดลูกมากไปอีก เพราะมันคือผลไม้พิษที่งอกออกมาจากต้นเดียวกัน และอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โอ้ยขำ ผมดูนั่นดูนี่เจออันนี้ รู้สึกขำไม่หยุด โดยได้มีประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ คือเรารักในหลวงทุกรัชกาลทุกสมัย ยกเว้นรัชกาลที่ 10 ไม่ชอบคนปัจจุบันมากๆ เราควรจัดอยู่ในหมวดไหน นี่ถ้าเรื่องการเมืองก็เห็นด้วยกับคนที่เขาลุกขึ้นมาสู้นะ แต่เรื่องแบบนี้อะ คือสลิ่มใช่ไหมเรา แฮชแท็กทหารพระราชา เราก็รักในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ รักมาก แต่พ่อหลวงท่านไม่อยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้ไม่มีใครที่จะดีแทนท่านได้ พ่อเรายังอยู่ พ่อเหนื่อยมามาก เมื่อท่านไปพักผ่อนและไปอยู่บนสวรรค์แล้ว อย่าได้ดึงท่านกลับมาให้เกี่ยวข้องกับทุกวันนี้เลย พ่ออยู่ในความทรงจำของลูกตลอดไป แต่ปัจจุบันใครเป็นอย่างไร เรารู้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องทำมาเอาฮานะอาจารย์ ผมเห็นมานานแล้ว ตั้งแต่มีม็อบปลดแอกออกมาใหม่ๆ คนรักเจ้าหลายคนไม่ยอมรับคนใหม่นะ อย่างที่บางคนเอาภาพรัชกาลที่ 9 มาชูนะ บางคนเขาต้องการสื่อแบบนั้นจริงๆ ไอ้คนออกมาแอนตี้การปฏิรูปสถาบัน เลยพยายามสร้าง mindset ใหม่ ว่าถ้ารักสถาบันจริง ก็ต้องเอาลูกด้วย แต่ดูดูแล้วก็น่าสงสารคนรักสถาบันสมัยนี้ กว่าจะทำให้คนรักแบบตัวเองรักได้ ต้องพยายามกันซะเหลือเกิน ฟังสโลแกนอาจารย์แล้วทำให้ผมนึกถึงเพลง Love Me Love My Dog ขึ้นมาทันที ก็ลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับคนอื่นนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละประเด็นและความคิดเห็นของประชาชนชาวไทยในวันนี้นั้น ทั้งดุเดือดและร้อนแรงมาก และสิ่งที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ประชาชนชาวไทยสมัยนี้ มีความกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในความจริงมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังมีประชาชนชาวไทยบางส่วน นั้นยังไม่เห็นด้วยก็ตาม และเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้